ครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับถ้าพอเป็นพี่น้องมาเบิ่งการหาอยู่หากินครับพี่น้องครับมื้อนี้ปล่อยหนูครับ ดักหนูพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้องครับต้องทำต้องต้องต้องเฮ็ดทางยางครับ เพราะว่าขันห้องยางกลางคืนครับเสียงคอกคอกแคกๆนี่ มันตื่นครับพี่น้องครับอันนี้ต้องเป็นต้องทางทางยางอย่างดีครับนี่พี่น้องครับนี่นี่เข่าครับเป็นผสมมาแล้วครับนี่ เนี่ย เข้าผสมกับห้ำครับ นี่ นี่แล้วพี่น้องครับอันแนวอ้อยครับ อ้อยหนู อ้อยหนูไงครับหนูพุกครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องถามไปเบิ้งครับ อ้อยแนวไหนครับวิธีอ้อยครับอันนี้มันสุดๆครับพี่น้องครับ แต่ละเที่ยวนี่โอ้ เป็นสิบพี่น้อง ครับ โอ้พี่น้องครับฮู้ฮู้ฮู้เปลวครับเปลวเปลว นี่ครับมือนี่เพิ่นว่าอ้อย ที่กัดอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ สิสิย่างขึ้นมาตะพุ่นเตะ เพราะว่าเขาต้องมาตะทางพุ่นตรงดังกันวะ พี่น้องกับเบิ่งทางครับ
ไปห้างบ่
นี่ นี่ครับ
บ่ได้ย่างเสีย
ทางทางเฮ็ดไปหันเฮ็ดทางไป
เจ้านี่ช่วยสองสามหม่องนี่
บัดนี้บัดนี้ขามห้อมได้หันไปขามไปขามไก่จักหน่อยบ่
ย่างไปไข่จักหน่อย
เออขามไปขามพี่น้องไปขามไก่จักหน่อยครับนี่ไปขามคุณที่ไก่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทางลัดเป็นนี่เนาะ มานี่เห็นบ่ทาง เบิ่งพี่น้องครับ ไปไปเบิ่งกองเขาพาเพิ่นไปเบิ่งกองเขานำจักเขาเนี่ย กองไว้น้องครับเบิ่งครับต้องแปลงทางเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาไปพ่อหมองแล้วครับ พ่อหมองพ่อบอลแล้วครับ
ไก่จักหน่อย
ใส่ โอ้ โอ้ใส่ระยะระยะนี้ผากระถึกดีเป็นบ่ โอ้พี่น้องครับ
กัน
เพิ่นใส่ผาครับพี่น้องครับใส่ใส่ปืนยิงผาไม่พี่น้องใส่อัน ลูกนาไม้ไหมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง หลังจากที่ นี่ระยะระยะยืนนี่ประมาณ ห้าเมตรได้เด้เนาะ นะครับทางมาหาเมตรพี่น้องทางมาระยะห่างไว้หาเมตรครับเพราะว่ามันเดือนแกล้งเพิ่นเลยบอกเขาไกลครับพี่น้อง ขัดเดือนบ่แกล้งนี่สามเมตรก็พอแล้วพี่น้องเด้อนะครับความแม่นยำสิบ่ค่อยพลาดนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งกองเขาเลยครับ เพราะมันเดือนแจ้งกันบ่ เดือนแจ้งต้องไกลเล็กน้อยจังบ่เห็นเงาเนาะ ใส่กองเขาคือมิ
ตัวนี้ก็ได้
มิตรปลาหญ้ากองเขาอยู่ไสนี่
นั่นนี่ตัวหนาไหม กบลง
ฮะ
อะไรทางซ้ายทางขวามือทางถือโทรศัพท์
ทางถือโทรศัพท์
ก้มลง
โอ้ โอ้นี่บ่นี่บ่นี่บ่ โอ้พี่น้องครับนี่ หูสวครับนี่นี่อันนี้ยา ยาธรรมชาติได้พี่น้องต้องตัดเอาดิบๆมาเลยครับเดี๋ยวบ่ต้องเอาเฟี้ยงเด้อ คันพี่น้องเอาเฟี้ยงให้หน้ามานี่มันตื่นครับนี่เพิ่นเอาแบบนี้เลยเป็นบ่ ใส่สูตรธรรมชาติเลยพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งกองเขาครับ พี่น้องหู้นี่แหละครับหู้นี่แหละ นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับโอ้ยพุ่นพี่น้องกองเขาเห็นบ่ครับ ห้ำผสมกับข้าวเปียกเหนียวนะครับ กองก็สิประมาณกำหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่าโอ้เห็ดไว้คักเนาะ เอาพี่น้องเอานะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสูตร ล่าหนูนะครับ ของงาน สุดยอดฝีมือครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งทางนี้พี่น้องแกงแต่ว่าทางนี้คือบ่เป็นหอมมันนะครับเพราะว่าฟังทางนี้มานี่มันสิเป็นโล่งน้ำครับพี่น้องครับ เนี่ย โล่งในน้ำบ่เห็นครับ แต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดหอมไว้นี่ครับนี่แม่นนะครับนี่ เฮ็ดหอมไว้ครับพี่น้องครับ ความ ประมาณห้าเมตรครับเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ กองจะประมาณจะกองแต่ละคืนนี่
มันก็ได้แต่ละสิบกว่ากองนี่ละเปิดกอง
เออ ประมาณ
ว่าไปมากองทำ
โอ้
มาทำไปเลยอยู่แต่ละเก้ากองสิบกอง
ประมาณเก้ากองสิบกอง บัดนี้ยองแม่นบ่บัดนี้ยองย่างย่างเรื่อยๆแม่นบ่
นั่งเรื่อยแล้ว
ได้ได้ได้นั่งจุดใดจุดหนึ่งบ่บ่หรือย่างเอา
กันขันเขาย่างชุดกองเขาก็ไปพักทั้งคนเท่าหนึ่ง
เออ
นั่งกลับมานั่งพักทั้งที่ทั้งที่อย่างที่แล้ว
โอ้
ย่างก็ย่างก็มาที่
โอ้โอ้ โอ้พี่น้องครับกองไว้เพิ่นกองได้มือละประมาณสิบกองครับเพิ่นมากองคำครับกองเขาคำพี่น้อง มีทางครับพี่น้องครับ แต่ละกองต้องเฮ็ดทางแบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่ครับ ต้องเฮ็ดทางแบบนี้เพราะว่าเขาสิบ่ให้มันมีเสียงคอกแคกครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดือนแจ้ง ระยะไกลจังหน่อยครับพี่น้องเฮา เพิ่นใส่หน้าผาครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นนี่ยิ่งผาแม่นพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับฝึกมาดีแล้ว พี่น้องครับการกองเขาในมือนี้เพิ่นกองได้สิบกองครับ สิบกองนี่วิธีการก็คือ ไปเริ่มยางมาจากกองที่หนึ่งแม่นบ่ เริ่มยางมาจากกองที่หนึ่ง เริ่มยางมาจากกองที่หนึ่งครับพี่น้องยางไปเรื่อยๆครับมองไรมีก็ยิ่งพี่น้องมองไรมีก็ ปังเอาครับ บัดที่นี่ก็ไปนั่งพักอยู่ประมาณจักสิบนาทีเนาะ ประมาณไปพอพอพอสุดสิบกองแล้วพี่น้อง ไปนั่งอยู่ประมาณสิบนาทีครับ ยางกลับมาครับพี่น้องมานี่เอาเริ่มทั้งปลายมามานี่เริ่มยองกลับขึ้นมาครับ โดยเฉพาะ การไปนี่ต้องไปน้ำร่องอย่างเดียวครับพี่น้องครับใส่บูทใส่รองเท้าอย่างดีครับพี่น้องครับเพราะว่ามัน เข้าไปกองหนูนี่ครับมันสิ ปลาหกจังหน่อยแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ คนมาเข้าต้องใส่บูทใส่ยางอย่างดีครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ มันมันมันเวลาของมันเลยดิคือมันออกตะเวนเลยก็มีแมันบ่
ว่า
ทุ่มหนึ่งออกเลยสิ
ตามที่ได้ยิงตามที่มาหายิงผู้เทียเนี่ย พอตะเวนหยุดกินนี่
อ่ะ
ยางเลาะนี่เลยเพราะตะเวนเหมือนโค้งนี่
โอ้พี่น้อง
ตอนมากนู้นนี้บอกเงิน
หนูหนูยังออกออก ออกออกเดึกหรือออกหัวค่ำ
โตออกตะเวนกับมี
ตัวออกตะเวนก็มี
โตออกหัวคำโตออกเด็กกับมี
โอ้พี่น้องครับเพราะเพราะกวางแล้วนี่ เอาทุ่มหนึ่งนะครับหรือว่าสิบเก้านาฬิกาบางบางเทื่อออกก้อนหนานี่แม่นบ่
แม่น
เออพี่น้องบางเทื่อออกก้อนหนานี่ครับเพราะฉะนั้นกวางแล้วพอมืดพี่น้องยางเลยนะครับ เริ่มยางเลยครับพี่น้องครับ อ่าแนว จับแนวยิงบ่วงนี่มันมันได้รุ่นเนาะใส่สิบยี่สิบหลังยังมื้อเช้าไปยามบ่ถือจักโตก็มีแม่นบ่ เอ้อแต่ว่าอันนี้นี่พี่น้องครับสิบกองนี่บ่ต่ำกว่ามือละห้าโตครับมีมื้อขึ้นว่านนี่เพิ่นได้เพิ่นกองสี่กองครับพี่น้องได้สามตัวครับ นี่วิธีก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเห็นบ่จอปองครับเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันครับ อายุหากินแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวนี้นี่กิโลนึงเขาขายอะไรมาได้ก่อนฮะ
อันนี้
นี่แหล้ว หนูนี่แหล้ว
ก็สิบ่แม่นอยู่นะโอ้แต่ว่าขันทาง สีสถานตัวที่ใหญ่นะเดี๋ยวตัวละสามร้อยเด้อ
โอ้ขายเป็นตัวเลย
แม่น
อืมพี่น้องราคาดีครับมันหากินยากครับ
แต่ขันซุ่ม ตัวน้อยๆซ้ำหนูท้องขาวนี่ตัวห้าสิบเด้อ
เออ ขายเป็นตัวเลย
งานให้เอาขายกัน
อืมแต่ว่าทางเขาเป็นกิโลอยู่เนาะ
ทางเฮาก็สิจังซั่นละ
ประมาณนี่สองตัวหนึ่งเด้นะครับ
แม่นอยู่ตัว
สองตัวคันตัวใหญ่ตัวเดียวพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วตัวใหญ่
คันตัวใหญ่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยครับอย่าชูกำลังเพิ่นว่านะครับเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นจอปองครับนี่ พี่น้องต้องมีอุปกรณ์ด้วยมีเกลียวด้วยครับเด้อ นะครับจอปองครับนะครับวางไปนั่น
แล้วว่าทั้งหย่อน
โอ้จังได้จังเห็นว่ะ โอ้ยังบ่เห็นครับนี่คุณพี่น้องอยู่ในในเพิ่นเด้ออาศัยยามขึ้นโอ้พี่น้องคุณคุณเห็นอยู่ครับ โอ้พี่น้องเนาะ วิ่งอยู่เนาะ เห็นกองเขาอยู่ครับพี่น้องครับ กองเขาประมาณกองละกำครับพี่น้องครับกำมือเฮานี่นะนะครับ มือนี้เพิ่นกองได้สิบสองกองครับ เปิดเปิดพ่อให้มีนี่ไฟโคมก็ได้
เอ้ยยังพอเห็นตานี่แหละ ดึกเลย
<laughs> โอ้พี่น้องครับพอเห็นตาครับ คันคันเปิดแห้งนี่เต้นลงมันบ่ พอเดี๋ยวก็แจ้งเติมกันเข้าไปนี่ <laughs> มันตื่นนะพี่น้อง โคมก็ต้องใส่รุ่นปรับได้เด้อพี่น้องเฮานะครับนาหยังนี่นาใส่หรือนาเลี้ยงนี่ สิใส่อยู่เดี๋ยวนี้
หน้าหน้าใส
นาใสธรรมดา
หน้าใสธรรมดา
เออพี่น้องครับเป็นใส่นาใสธรรมดาแต่ว่าเปิดรีครับดีให้มันควายไว้นะครับ
ไฟมันคุมดี
เออมีวิธีครับพี่น้องครับนี่ สูตรแม่นสูตรที่เด็ดครับ โอ้พี่น้องครับหลังจากที่อ้อยเขาหนูแล้วนะครับ เดือนเงินเร็วครับอีเดียครับไปเลย นะครับเดือนแจ้งครับ โอ้ยบัวเขาทาครับพี่น้องครับแบบนี้ครับ หนูบัวค่อยออกครับ อ่าแถมยังมีเสียงก็จะสูบน้ำอีกครับพี่น้องครับมื้อนี้ สงสัยประมาณเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับนี่ ได้เลยเด้อครับพี่น้องตัวหนึ่งเด้อมื้อนี้โอ้ใหญ่ เป่งๆเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ ลูกผาพี่น้องครับนี่ นี่ครับหนึ่งตัวแล้วพี่น้องครับ ตัวโอ้ยอย่างงามเลยครับ นี่พี่น้อง พี่น้อง หมานแน่นอนนะครับมือนี้แต่ว่าเดือนแก้งพี่น้องเอ้ยที่แรกคิดว่าสิบ่หมานหมานอยู่ครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว ตัวนึงครับ ขณะนี้เวลายี่สิบนาฬิกาพี่น้อง นะครับ นี่ยี่สิบนาฬิกาได้ตัวนึงครับพี่น้องครับ ได้การแล้วครับนี่ ครับพี่น้องครับวิธีถอนขนนะครับมาหอดเฮือนแล้วครับวิธีถอนขนที่ ที่ง่ายที่สุดนะครับพี่น้องครับต้มน้ำร้อนครับ โอ้โหนี่มัน ต้มน้ำร้อนนะครับพี่น้องครับ อ่าร้อนๆลวกเลยครับ จุ่มครับจุ่ม จุ่มครับ ถอนขนหนูครับพี่น้องครับแบบง่ายๆครับแบบนี้ถอนง่ายครับ จุ่มพี่น้องจุ่ม อ่าพอเปียกๆแล้วก็ดกครับ นะครับ ออกดีปะโทครับพี่น้องครับแต่ว่าจะจุ่มโดนครับมันเปื่อยครับ หนังมันเปื่อยพี่น้อง จุ่มพ่อ พอดีพองามครับ ดกครับนี่พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อย บาดที่นี้เขาก็สินำไปร่นไฟครับ อ่าร่นแก๊สกับสบายพี่น้องครับใส่ไฟแก๊ส แก๊สหัวฟู่นะครับสิร่นดีนะครับพี่น้อง นี่ไปร่นไฟเพื่ออย่างครับเพื่อให้มัน อ่าขนที่มันเห่า ดกบ่ออกเบิดนะครับนี่ มันก็สิได้ไหมนะครับบางๆก็ไหมดีนะครับ เห็นให้ไม่กินหอมครับพี่น้องกับคั่วนะครับ จัดการเห็ดแล้วอยู่ได้กินกันเลยครับนี่ครับ ไผเห็ด อยากแบบใดก็เฮ็ดกินพี่น้องมกหนูใส่หยวก ที่เด็ดคือกันครับออม อ่า กะเพราผัดกะเพรา โอ้พี่น้องสุดยอดคือกันครับออมใส่ผักนั่นผักนี่ก็ ที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับในอยู่ในกินเฮา แต่หลายอย่างครับเฮ็ดได้หลายอย่างครับประเภทหนูนี่ครับ ลาบก็ได้นึ่งก็ได้แกงก็ได้พี่น้อง โอเคครับมื้อนี้เฮา ไปร่นไฟครับ อย่าลืมพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ติดตามสมบัติชัดทุกเฟรมครับสวัสดีครับ